ตัวที่สองมาแล้วนะครับ มีตัวนะ ติดอีกแล้วนะครับผม <laughs> ของเขาดีจริงๆนะครับ อ้าวติดอีกแล้ว อืม ก็สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับผมวันนี้ วันนี้เราก็มาตาม หมายเดิมเหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่าวันนี้ มันดูเงียบๆนะครับผม ตีมาได้ประมาณ มันยี่สิบนาทีแล้วนะครับก็ จะ อยู่ก็เลิกหลังเลิกงานครับสามทุ่ม สามทุ่มนะครับสามทุ่มก็ ลองลองมาดูนะครับหมายใกล้บ้านนะครับผม นี่ประจันก็ มีอยู่นะครับผมแต่ว่า <coughs> ลูกหมึก ไม่มีนะวันนี้ มีแต่ของคนอื่นนะครับผมวันนี้ของผมไม่มีแต้มเลยนะครับ ต้องดูครับผมวันนี้จะมี แต้มให้นานาได้ดูหรือเปล่านะครับผม ไปครับผมไปหาแต้มแรกกันครับ โอเคครับจากหลังปิดกล้องไปเมื่อกี้นะครับผม ยังอยู่ในไม้นี้นะผมก็แต้มแรกมาแล้วนะครับ <laughs> อ่านะครับผมกับสีเขียวนะผม ของค่ายอะไรนะจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะผมอ่าโอเคครับผม ตัวที่สองมาแล้วนะครับ
เอ
ก็เก็บไปไปทิ้งขยะ รวมกับถุงขยะดิ
ใครกินอ่ะ
ไม่รู้ใครกิน
ไม่น่ารักเลย
เอาไปทิ้งอะ
จ้าเดี๋ยว
นั่นหมึกใครลืมไปไหมนะ
นะ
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 ไปไปตามหาแต้มสามกันนะโอ้โหหมึกน้ำหมึกเต็มหัวเลย พูดทีเดียว ตัวนี้มีไซส์นะครับ ครั้งแรกก็มีตัวนะ ติดอีกแล้วนะครับผม <laughs> ของเขาดีจริงๆนะครับ นี่ครับผม สีแสบดากมากนะ เดี๋ยวดูแต่ว่าโดน น้ำหมึกไปก็เริ่มมี ดำๆปนๆนะผม เดี๋ยวล้างสักหน่อยครับ โอเคครับผม เป็นอันได้ครับ จับเต็มนะครับผมเต็มชบานะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะผมว่าจะมีแต้มเพิ่มอีกไหมนะ กับเขียวนีออนนะผม อ้าวติดอีกแล้ว อืม ไม่ทันขาดคำเลยครับผม ครับ เต็มชบานะผม ติด ครับ เข้าทุกร่องนะผม มั่นใจได้นะผม ไม้เดียวนะครับ โดนอีกแล้ว ติดครับ ติดยันตาครับ ไม่ต้องกลัวหลุด โดนแล้วครับ อีเขียวแสบดากเราติดหินแล้วครับ นิ่งเลยครับ <laughs> เพลินไปหน่อย หินหน้านี้จริงๆด้วย ไปสละเรือครับผม วันนี้พาแม่บ้านมาด้วยก็ น่าจะไม่อยู่จนดึกนะผม ไป โอเคครับ เรียบร้อยครับผม เขียวแสบดากเราไปแล้วนะครับผม ลงงานวันแรก แล้วก็ขาดเลยนะครับ โอเคครับถือว่า ลองกุ้งตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะผม ได้เลยแหละ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานวันนี้นะครับผม อีเขียวแสบดากเรา ทำไปกี่แต้มนะผม จากสี่ทุ่มจนถึงห้าทุ่มครึ่งนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็ ประมาณแปดเก้าตัวครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม อีเขียวแสบดากเราขาดนะครับผม